สวัสดีครับผมพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม วันนี้ พามาหมายนี่ หมายที่เฮาได้ ว่าสิมาใส่ไว้นะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยหมานกะ จะว่ากันเด้อครับผม คลิปที่แล้วใส่คน หมายดงปลาไหลเฮา <laughs> ก็หัวบัวไหม มันจะเอาไปใส่หนูจ้ะ ใส่หนูแจ๋วเลย เดี๋ยวเก็บไปครับ โอ้ยน้ำน้อยๆเองเลยพี่น้องครับนี่ แต่ก็สีร้องครับ น้ำน้อยๆแบบนี้ ร้องเมืองครับ เพื่อมีปลาไหล เบ็ดเท่ากัน จะไปทางปลาไหลพุ่นละครับ ฝนก็บ่ตก ใส่หมวมั่วไป เปลี่ยนหม่องไปเรื่อย เพื่อฟุก เจอของง่ายครับผม เขียดจิกนี่หลายแท้ เขียดจิกผู้ตัวเขียว เฮ็ดกับว่าออกครับ ทั้งบ้านผมไหม ครับ ใช้จ่อๆกันจังซี่ละ ไม้น้อยๆนี่ เงามึง มือนี้เงี้ยหลายครับ ใส่หลังละโตไปเลย ยี่สิบเก้าหลัง เบ็ดใหม่ท่านได้แก่อยู่เลยครับ ยังใส่อยู่ ติดตามกันบ้างครับผม อันนี้ล็อกเบ็ดใหม่ไว้ก่อน ห้าถือครับ บ่ถึงสามสิบหลังดอก ถามว่าลุ้นกันบ้างครับผมว่า สิเป็นจังใดหมายใหม่เฮา โอ้แดดก็ฮ้อนฝนก็บ่ตก เขียดจิกคือกบเนาะ <coughs> เนี่ยที่เป็นเขียดจิกแหละพี่น้องครับเต็มอยู่นี่ มาเก็บแนวไปใส่หนูกัน เพื่อมี หม่องดักหนูครับ งามกำลังดีเลย เป็นก้อนกำลังดี แจ๋วเลยครับผม นี่นะ หัวบัว งามก็เป็นก้อนดีแท้ เจอกันมื้อเช้าครับพี่น้องครับ นี่ละ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับ ได้เวลา กูเบ็ดครับผม น้ำน้อยๆ ค่อนๆนี่ ที่เป็นจังไดครับไปรุ่นมึง เบ็ดเฮา สายคือบ่ตึง โอ้ย เหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ยป่าบ่ครับ มิด หลังคนก็ลอยไปไกล อีหยังลากไปเนาะ พูดนะครับ <laughs> ลอยไปไกล หลังนี้เป็นที่จมอยู่เลยครับเนี่ย นั่น ว่าเราตัว โอ้ย บ่มีหยังครับ หลุด โอ้ย ปลาไหลบ่ครับ ไปไกลแท้เนาะหลังนี่ โอ้ย น้ำเข้าเกือบจนได้ ปลาดินครับหลังนั้น มันสิคืออะไรสิพี่น้อง ไปเมืองครับ นาน ถือก ถือกครับผม ถือก นี่ โอ้ ตัวปลาไหม รุ่นนี้เอาไปปล่อยครับ ปล่อยลงหม้อ <laughs> นับนับหนึ่ง หนึ่งแต้ม ปลาคอครับผม นี่ บ่ใหญ่ปานไหนแต่ก็ได้ครับ ไปลุยต่อ ตัวที่สองครับพี่น้องครับโอ้ใส่วังหันเลย แต่ว่าตัวนี้ตายครับ ว่ามันว่าถือไหม ตายจนสีเน่าหรอ <laughs> เอาคือเก่าเฮ็ดปลาแดกครับ รอดยากกระดอกก็ได้ถือเบ็ดโฟม สอง มันไปเรื่อยๆ มีปลาไหลแถวนี้ ปลาไหลบ่มีครับ ตัวที่สามครับผมปลาหยัง เอามา <laughs> ปลาเข็งครับ ถือเติ้นเว้นหัวตะวาครับนี่ เอา ถือว่าเข้าท่าอยู่ไปปิ้งอยู่ครับ อืม อ่า ถืออีกแล้ว ตัวที่สี่ครับ ข้อหน่อยตาย นี่ ตาหลุดละ โอ้ ตัวที่ห้าถึงเรื่องหลังเลยครับผม ฮ่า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  บ่ตาย ตัวนี้บ่ตายครับผมนี่ ว้าย เอาท่าอยู่พี่น้องครับวันที่ เล่นๆว่าแม่นตัวนี้ โอ้เขาท่าอยู่ อีกบ่กี่หลังครับผม สองสามหลังเดี๋ยวเมืองไงมันหมดเลย เดี๋ยวแถมอีจูน้ำครับไปเมืองอีจูพร้อมบัดใดอ่ะ ใส่อีจูไว้อยู่ ใส่หม่องหกหก ฮะ สุดท้ายแล้วพี่น้อง ปลาไหลบ่มีครับหมายนี่ อุ้ยโอ้โห ปลาไหลแทนมีปลาเข็งครับ นี่ตัวงามเลยพี่น้อง สุดยอดหมายนี่ แจ๋ว เอ้ยตัวงามอุ้ย ตัวงามพร้อม รุ่นกำลังปิ่งเลยครับกำลังปน แกะออกกันเดี๋ยวของกันนี่ครับผม ตัวที่หกเขา เออเขาทาอยู่ หลังใหม่เขา ไปครับพี่น้องไปมองอีจูไปสรุปผลงานอยู่หมองยามอีจูพุ่น <coughs> โอ้ขออภัยหลายๆปลาเขียงหลายครับหมายนี่ ไปครับผม เอ้ยลงยากจะน้อยพี่น้องครับ เอ้ย อึ๊บ เออ อีจูเฮา บ่ถืออีใส่ไว้นี่ล่ะ โอ้ มีแต่แมงกีเต่าครับผม แมงกีเต่าออกท่านเหมือนอยู่ ใส่ถิ่มไว้จังซี่ละครับ ถือบ่ถือก็สร้าง ขึ้นยากจะเนาะบาดนี้ อ่าบ่ธรรมดาเด้อครับผมนี่ ปลาคอสาม ปลาเข็งสามโอ้ปลาเข็งนี่ใส่เดียวกันเลยครับ บ่ตายสามครับตายสาม นี่ปิ้งได้มาเนาะครับนี่ เห็ดปลาแดกตัวนี้สามตัวนี่ สามตัวนี่ที่เอาไป ป่นพอดีแล้วครับพี่น้องนี่ กำลัง บ่ทันตาย ปลาคอใส่กะ น้อยๆบ่ใหญ่ ฮ่าฮ่า ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับหมายใหม่เฮา หกแต้มครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ช่วงนี้ก็ใส่ตะเบ็ดแล้วพี่น้องครับจักสิไปหาหยัง เห็ดก็บ่ออกคือทางคือจังทางอื่นครับ ฝนก็บ่ตกหม่องใส่เบ็ดก็ลอยล้อหรอ สิหากินอยู่แถวๆนี้ล่ะ ใส่เบ็ดคันก็บ่ถือก เสียยาก ก็เลยใส่ตะเบ็ดโฟมนี่ล่ะพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กิน จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ลังแรงใจนำแน่เด้อ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮา เอาลากันไปกับปลาหกโตนี่แหละ <laughs> ตาจนออกครับ คือนี่เน่าแล้วนะนี่แต่ว่าเห็ดปลาแดกได้ครับ นี่สามโตนี่ก็จะเอาไปป่นครับ แจ๋ว พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม